สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุโขทุกคนเนาะ
สบายดี <laughs> ไปก็สูงแท้
ปอกหน่อไม้ได้ปะเนี่ย บ่สูงมันบ่เห็นได้ มันบ่เห็นหน่อไม้ได้ ปอกหน่อไม้หน่อมันก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย สบายดีเนาะป้าลุง
เกะคำตัวจะแกงนะแกงเด้อ แต่ต้มเมี่ยนหมูยังไม่ไปกิน
มาแล้วบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้กินข้าวเช้าค่ะ เพิ่นก็บ่ได้นึ่งข้าว พอดีเพิ่นกินข้าวหุง กระทุงไว้น่ะเบิด ลูกชายเพิ่นสองคน คือเพิ่นเผาเลย คนขี่บ่ได้อยู่ในอันโซฟาเลย ให้จอกหันแจ๊ก จอกหันแจ๊กหนี
มากับไผกับบักกิบักกูนมาบัก เออ อย่าพอเล่านั่นเด้อ สาขออนุญาตให้ลูกชาย
จอกหันแจ๊กหนีอยู่ จอกหันแจ๊กหนีอยู่ บ่ได้อยู่ซื่อ ว่าจะตู้ไป <laughs> แล้วนั่งอยู่ก็ตู้ไป แล้วนั่งเลย ตู้ไปละกา เทอัน เทกวดนมพุ่นน่ะ เทใส่มือแล้วมาแปะใส่แก้ม เทใส่มือแล้วมาแปะใส่แก้มนี่ก็โว้ย แล้วว่า ดื้อแท้ลูกอีตานี่ล่ะ หายแล้วเลย ตู้ไป ตู้ไป ไปเลยล่ะ นี่ถ้าหากับเราหนึ่งนี่ หาย เรียกมา อาสิเข้าห้องน้ำ ให้ถ่าอยู่นอกก็บ่ถ่า เพราะเฮาสิหื้อกระโปรงขึ้น <laughs> วะ ใจหัวใจ ว่าสิบ่นี่ อย่าหัว บอกวาดว่า หันหลังไป ทำหูมีกันเสีย รับตา รับ หัว ก็เอากระชากมาบังไว้ มันบ่ยอมออก บอกมันออก มันก็บอกว่า เอากระชากบังไว้ ฉันมาอยู่ใกล้พายถามไว้ อาที่เข้าห้องน้ำมาค่ะ บ่
เห็นยอดเลย เสียงหดสูง
ไว้นักไปใช่ดิ
ซ้ำไปห้วยบงไม่ได้แบบนี้แหละ
บอยแต่เอามาแล้วเนาะ
มันหนักเลย ไปนะเขาเผาหุ่นเลยล่ะ แล้วบ้านเฮา บัดคือเฮาเผาเม่นกินเฮาอะ จนเผานั้นหลายมื้อเฮาจึงแกะเนาะ เผาโลดมันอะ จะแกะไหน เผาแล้วบัดแกะโลด
ต้ม ข้อยก็กินนั่น ต้มแล้ว แต่มันปกติดี นั่ง นั่ง นั่งกิน แต่วิธีเดียวหนึ่งใส่ถุงไว้ เอาต้มกินมันก็กินบ่ทันนะ หนึ่งใส่ถุงไว้ ถ้าอยากก็ต้มกินก็ได้
แซ่บอยู่เลย ประตูแล้วต้มเรื่อยอยู่ประตู ยามแลง ต้มจ้ำแจ่ว
ก็เจอแล้วมาหึงบ่เนาะ ได้เฮ็ดหยัง บ่มีเงินทอนให้เรา เราก็สิมีบ่วะ แต่เราบ่มีไปน้อยนะ
เงินใบอะ
ใบแสน
เออ
กันนะบ่มี ขอ 10,000 กันแหละ โอนให้มัน โอนซะนิดให้มัน มันบ่มีใบน้อย บ่หลายบ่น้อยก็มีใบแสน
ใบแสนเตรียมแม่นจ่ายค่าไฟกันนะ
เออ
เราบอกเลยเมื่อวานนี่ ให้ผ้ามาเด้อ แล้วว่า ว่าสิไปนาได้เลยว่ะ สิไปนาได้เลยว่ะ คนอื่นกันเด้อว่ะ ค่ำจักหน่อยแล้วสิย่างไปหาเรา
เดี๋ยวสิแวะจ่ายก่อน มันจะบ่คาคอ จ่ายมัน
แม่ก็บอก
แวะจ่ายมันจะบ่คาคอ แต่ละคาคอของมันเนาะ
บ่เฮ็ดจักว่า
ต่ำก็มีแค่ 300,000 ปลาย เดือนนี้คือสิแพงอยู่เดือนนี้ เขามาอยู่เฮือนได้อยู่
ถ้าอยู่หลายคนยังแพงค่าไฟนะ
ของใส่
ผู้นั้นปั่น ผู้นี้ปั่นเสื้อผ้า
ปั่น ปั่นตลอด
มันอยู่ในห้างมันก็เปลือง
ไม่ทางอื่นย่วงก็มาเลย
มาเลย
มาเดี๋ยวสิลงเวียงนะ โทรมาบอก
โทรบอก โทรมา
แม่เมื่อกี้นี่แหละ ถ้าเอาได้ย่างหยอดหันหยอดนี่ อันนี้ก็หาซอกมากิน <laughs> บ่เห็นหยังได้ เห็นก้นบ่อยู่ บ่เห็นหยังได้ซอกมากินได้ มีแท้ว่ะ ก็เอากล้วยให้แล้วมา กล้วยกับอันนี้นะ เขาอันมื้อนั้นนะ เขากำมานะ ที่เอาเฮ็ดขนมนะ เอาเมือเลยได้บัดนี้
เมือเฮ็ดหยังเด้บัดนี้เนาะ
เมือแล้ว เมือให้กันกิน เมือแล้ว
มันบูดแล้ว
บ่บูดแล้ว มันยังแข็ง มันแข็ง มันแข็ง
ป้าหนูทับแตงเนาะ มันจะทับ
หนึ่งกระเลืองห้อยแย่เฮาหนึ่ง โอเค หนึ่งใส่ซึ่งเอานะ
หนึ่งแล้วขีบใส่ถุงมันบ่เน่าบ่
บ่เน่า
ตัวเคยเฮ็ดอะ
เอากันเห็นเขาเฮ็ดอะ หนึ่งแล้วมันฮ้อนแล้วเฮาคีบใส่ถุงแล้วก็
คะแนนเฮาจะจับติ
จับได้แล้ว จับแล้วจะเป็นหยัง 1 ชั่วโมงหนึ่ง นึ่งให้มันแบบว่าสุกเลยได้
บ่
1 ชั่วโมงหนึ่งเลย เห็นเขาเห็น แล้วเขาก็เอาน้ำใส่กระซ้ำ น้ำใส่กระซ้ำแล้วเขาไล่ลมนะ เวลาเขาสิมัดไล่ลมแบบว่าบ่ให้น้ำมันเข้าถุงได้ ไล่ลมมันนะ มันฮ้อนเนี่ยจับใส่ถุงเลยนะจอย แล้วก็ไล่ลมมันออกไป หนึ่งจักชั่วโมงหนึ่งนะ แบบใหญ่ขึ้น
ต้มเจิมตากแดด กระปุ่นฮ้อน
ตักได้
เอาเจ้า
ปุ่นฮ้อนจ้ะ
ถ้าไปไกลเฮาต้องได้เอาไปปอกเอาแบบนี้โลด ปอกเอาแบบนี้
ไปปอกเอาแล้วก็ถัดมาก็ต้องมีรถขี่มา <laughs> สั่นบ่ไหว
แล้วว่าสิพาไป
เพื่อขามทงวิทย์ เพื่อไปฮอดห้วยบง
พาไปฮอดหน้าตัว
หน้าห้วยบง
ไม้ขึ้นสูงหลาย หนักคอเกาะบ่ถึง
พาตั๋วว่าอันสิไปหาแม่จ้อยซื่อแล้วจังมา มันบ่อยากมา เห็นพาที่ห้องกวกเขาดีตามก้นกัน
นอนแต่ตัวนั่นบ่ได้แล้วก็จนฮอดอัน 7 โมงเช้า
บ่
แม่จ้อยเปิดไพ่ แม่จ้อยเปิดไพ่อยู่
มันกำลังชวนกันเข้าห้องกัน เข้าห้อง เข้าห้องท้องนะ คือพาว่ะ ไปหาแม่จ้อยก่อนว่ะ ตะกี้ที่เข้าห้องน้ำบอกว่าไปอยู่ไอ้พาถ่าไป บ่ ย่านพาไป ให้เพิ่นอยู่นำเลย เอาไปหัว เอากระซ้ำบังไว้เพิ่นหัว แม่นหูแล้วมันหูใด หลับตาดิว่ะ หลับไป ตาดิว่ะ เนี่ยถ้าเว้าอึ่งมันก็อึ่งนำบ่ ว่าประตูตด อึ่งบ่ อึ่งนะเพิ่นว่า เพิ่นว่าได้ นี่ว่าอิหยังอึ่งนะ อึ่ง
ตลาดบ้านเฮาเราลงไปเลาะอยู่บ่เมื่อกี้
ก็ลงไปซื้อแหละ บ่มีเงินซื้อ
ตลาดแลงมีมื้อใดก็มื้อใดเฮ้ย
วันมีแต่วันเสาร์เหรอวะ
มีแต่วันเสาร์มื้อเดียว
จังหวะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องบอกมัน
เห็ดรถไทย
อ่อนเลย ตัดไปเทไว้นอกก่อน ไว้ให้งัวมันกิน
กันมาสิปอกมันโลดกันเนี่ยมันดำ
เรา
มันสิขี้ได้
มันกินกับมัน อะไร ขี้ฝุ่นขี้เปื่อยในกระตาเฮา
กินแล้วกินง่ายก็ได้นี่แค่นี้เฮา บ่ต้องล้างนะหน่อไม้นี่ บ่ล้างมันอยากเน่า
งาม มันงามได้พ่อแม่พี่น้องมัน
โอ้ย
งัวกินก็แซ่บมัน
แกง
แกงนอหนึ่งก็อิ่ม สำขานางวาด สำขานางสาวาด
ไปตู้แล้วซับไปตกกอตกกลางกออุ้ยอุ้ยอยู่แล้ว
เราบ่ได้เมียนค่ะ
เมื่อวานนี่ว่าโจมก็หาได้ชับนี่แล้ว ว่าโจมน้องไปเอามากระเสะ
มาไม่ยามนี่นะพ่อแม่พี่น้องเลย บ่ซื้อก็ได้กินอยู่หักส่วนมาก ผัดสิกินอะไรผัดซื้อเอา เนาะ
โจมน้องไปเอามากระเสะไปหากินนะ
ไม่นะอันแกงนะซ้ำทีอันนั้นอยู่ค่ะ เบิก อ่อนอ่อน อ่อนคักพ่อแม่พี่น้อง ยอดหนึ่ง สำขา สำขานั่งวาด ถ้าปอกน้ำไม้นี่ใช่ไหม
ดอกไม่ไรก็แกะ
มันบอกคายหน่อย ปอกคัก มันเนินอยู่แต่ว่ามันบอกคาย มันบอกคายคือหน่อไม้ไรหน่อไม้ไรนะ ปาดมันหน่อยนะ ปาด
หนึ่งที่
มันอ่อน มันอ่อน
จำกันเอาบ่องมันนะยังได้ไร
ก้มหาไปที่นะ ไปบ่ถึงโตกันมา นี่ได้เสียงรถมันก็โตก็สิมาไวได้
กับในตู้เลยตู้หาซอยเลย หนามาหาอีกแล้ววะเอาคือเมื่อยใช่ไหมวะ มือใหม่มันก็เศร้าเมื่อยแล้วเราวะ เมื่อยแล้วก็หาหนึ่งแหละ หาหนึ่งเหรอวะ
ไอ้พามอยากไปน้ำให้มันไปน้ำ ถ้าเมื่อสิไปเอาวาดไว้นำกัน
บ่ไปหรอก
เทือมันอยากไปกับมึง เทือมันอยากไปอ่ะ
ไปให้ยังมีมันหก
มันปวด มันปวดมันอยากไปหาไปแล้ว
ว่านี่กับร้านไปส่งนะ เราเฮาก็ไปหน้าว่ะ
ว่ามันอยู่กันก็ได้ว่า มันบ่ได้นั่นได้ มันบ่ได้แค่ไปได้อะ
จะมื้อเช้านี้เพิ่นบ่อยากไปหน้าแน่มื้อเช้านี้แต่มื้อเพิ่นอยากไปนะโอ้ย
หามไว้กับบิว
ตื่นมาก็บ่ได้เฮ็ดหน้าได้ดังไง แม่ไปหน้าตู้หน้าตู้นั่นแหละ
อาไปอาไปหั่นแหละ
หาเกิบหาชังละ
ถ้าเพิ่นอยากไปที่
หากระต้มขนมละ
ไปเล่นแล้วน้องจะทิพย์จ้ะ บ่มีหมู่ หมู่ไปหน้า หมู่ไปหน้าไปหาเล่นนะ หาเล่นน้ำพุละ บักอีสานบักไผ่บักโพ เพื่อนตาคำไผ่ ลานเรา ไป
น้ำใหม่แมงนี่ต้มแซ่บเลยมัน หวาน สำหรับกันได้
แข็ง
หวาน
อ่อนๆเลยต้อง ไม่ได้แค่
มีตู้ว่างนะโอ้ยว่ะ ชับตัวเท่มีแต่โต๊ะถ้วยเหรอ
ไปบงเขาดู
ไปยัง โอ้ยหวยบงนั่น
บ่ไหวแล้วติ
ไหวดอกบ่ได้เอาแล้วก็ได้กินก๊อกสิ เอาตัวใหญ่แล้วเนาะ
ตัวใหญ่กัน
แต่ก็สิปอกมาเลยแล้ว
นักคือสิตาย
ว่ามัน หนักเลย
นักหนักหน่อไม้ไผ่นี่นะ
สองยอดนี่ก็เลือตายว่าจะได้ทำพายไป นี่มาหอดหน้าแล้วพอจมใช้รถ จักรมาส่ง
ถ้าหาบมากกับเมื่อยใช่ไหม
กันหาบอยู่วันกกโมงมาหอดเทียงสิกระซับ กระตายแล้วก็ยัง
นักที่จุ้ยลงเลย
เอาหาบไปหาบเทรามเทียมเลย
มันก็คือหาไม่คักแล้วเนาะ
คามันสิอ่อนได้
กับอีกอย่างหนึ่ง โดนๆเขาไปหาบเท่านึง โอ้ย เดี๋ยวสิว่า
ตัวอยากเฮ็ดน้ำไม่สมเอาบ้องนี่นะเฮ้ย มันตัวอยากเฮ็ด
เฮ็ดอย่างเท่านั้นนะ เฮ็ดไปก็บ่มีใครกิน
ได้ มาใส่แจ่วกบอ่ะ
เออเล่ากระปุกมาคืนโต กระปุกมันเอากระปุกมันตู้เมื่อใช่ปะ ตู้หาไปเลย
เรื่องเอาเมื่อ
เอามาคืน มันเรามาไว้นี่จ้ะ เห็นแล้วหิวเวิงเวิงมา เบิ่งเล่าเป็นแต่ข้าวเป็นแต่พัง โอ้ยขี่กับบติดทึบติด ตบนางจะไหนยอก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  หาหานี่อยู่ <laughs> ยอกหาได้กินได้ หาได้กินในตู้เย็นได้ ยอกหันยอกนี่นะห้องในว่ากับให้ตู้ใช่ครับ อย่ามาเดียวเบิ่ง จ่อยเอ้ากันนะทวนจ่อยมัน งามได้จ่อยตัวนี้ว่ะแวบๆอยู่คนน่ะ งามเนาะคนน่ะโอ้บ่งามไปใช่แบบเป็นเงินไทยกับ20,000 กว่าบาทเลย เออคนน่ะ ไปก็ได้ว่า วาดเอามาให้อ่ะ ไม่ ของวาด เพิ่นว่า แล้วก็อยากตีกันกันว่าโอ้ยอามีแล้วอามีแล้วอาบ่เอาแล้วก็ ดึงคอกันได้ อามีแล้วอาว่าเหล่งชื่ออาบ่เอาแล้วก็ ของวาดเพิ่นว่า
เอาอ่อนงาม
เวลา เวลาเฮาแกงแซ่บได้พ่อแม่พี่น้องทุบทุบนะทุบโบะๆมันบ่ได้แก่ได้มันมีแต่อ่อนได้นี่นะ
หน่อไม้นี่อ่อนคักหน่อไม้นี่ถ้าหน่อไม้จังไข่
เป็นห้อง หน่อไม้เคยปวงเลยเนาะ มันเป็นกันนี่อ่อนๆเลยได้นี่พี่น้อง บ่ได้แก่ได้
ไปต้มมันจืดแล้วก็ต้มน้ำ อีหยัง
น้ำยานาง
ต้มหน่อไม้ยานางว่ะ มันสิแซ่บแล้ว
ได้บักหลายนะ ตัวต้มก็ยังกินบ่เบิดนะว่าง่ายนะมัน กินคนเดียวเนาะว่าเพื่อนน้องสาธิตก็แม่นเพิ่นสิกิน ไม่เช้านี่ก็กินแต่ไข่ กับผัดหมกบวบใส่ไข่นะเพิ่นกินอยู่นะ เพิ่นว่าแซ่บอะ
แซ่บบ่
แซ่บ กับผัดบวบใส่ไข่นะเพิ่นกิน มันคือนั่นเนาะแม่คือหยังแบบคือ มันคือแซ่บอยู่ได้แม่ว่า โตเพิ่นกิน ลูกข่อยบ่ได้กินของง่ายๆได้ เห็นว่านั่นขี้ไล่ซื้อได้ ยากแหละลูกได้สิ ไม่ต้มยากได้คนเฒ่า คักคักเนาะ แต่นี่มันสิคายจักดีได้บ่ได้คายได้ ถ้าคายข่อยคือสิบ่นั่งใส่ปานนี้หรอก
ไม่ได้ ได้ขนาด
ไม่ไล่กับหน่อไม้อันอย่างว่าอันซุ่มเลย ถ้าเฮาหนึ่งเอานี่เหลืองห้อยค่ะคือยังไง แต่ต้องหนึ่งให้สุก
อันต่ำมันสิมีตู้เราบ่ให้หยังนี่ มันอยากเน่าแล้ววะ
หน่อไม้บงก็อยากดับเบิดแหละพ่อแม่พี่น้อง
บ่อยากมีเลย
เดี๋ยวต่อไปนี่สิมีแต่หน่อไม้ปลูกถ้าเบิ่งเลยเนาะ เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันธรรมชาตินี่มันอยากตายเบิดเลย ตายอย่างนั้นเพิ่นฮ้องตายขี้เนาะ ก็คือหน่อไม้ไร่ ป่าหน่อไม้ไร่กับเพิ่นเฮ็ดป่ามันป่าอันนั้นเบิด ป่ามันป่าอ้อยเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ธรรมชาติหายากเลยจ้ะ
ยามนั้นโอ้ย ได้ส่ำนี้ก็ดีใจ
อุ้ย ส่ำนี้ก็ห่วย ได้เงินง่ายๆ แล้วนี่ ผู้ขายนะ
เจิม
แต่เดี๋ยวนี้เขาดีอย่างหนึ่ง เขาได้กินหน่อไม้ใหม่เบิด ไอเดียนบ่
มันบ่ค่อยนั่นเนาะ บ่ได้
บ่ได้กินแล้วหน่อไม้ดอง หน่อไม้ถุงนี่บ่ค่อยกินละ เพิ่นนะกินหน่อไม้สดเบิด ไผบ้าน คันคายไผว่า มีไผป่าเนาะ
ไผบ้านก็กินเนาะยาม
ก็เตะถิ่มนะยาม
มันขมแฮง
ถ้ายามนั่นน่ะ โอ้ย เจ้า ไม่ ไผบ้านก็บ่เหลือ ตะกี้กันมักหาแมงอันนั้นน่ะ
แมงหน่อไม้
แมงหน่อไม้ แมงหน่อไม้สูงไว้สิ หน่อไม้เหลืองเนาะ
ไก่ เขาต้องออก
ขี้แล้วเนาะ อุ้ย เผลอแป๊บเดียว
นกแตกบึ้นๆ นะ แดงนะ
แต่นกกระจาบนี่จะเบิ่งเด้อ อันนี้นกนี่
เขาหน้าบ้านมันก็งามจะได้ปี เราตัดได้โดดหญ้าอันบ่ขึ้นนะไปซอยอยู่ไปสิเกี่ยวสำบายอยู่มึง
ถ้าเบิ่งเขาเป็นหมากในนกกระจาบนี่เนาะ เบิ่งเดินนั่นนี่ กินนักกว่าไก่อีก นกกระจาบกิน หลานมันเจาะเข่าเฮาในกระสอบนะ นักกว่าหนูอีก นอนมันหนักกระดังเจาะ โอ้ ได้จนเต็มกระโตกละ
สองเที่ยวจ้ะ
มีอันนั้นเนาะจอยแบบว่าเพื่อน ไม่อันหนึ่งเขานะใส่หมอใหญ่นะ ชีวิตก็ คักเลยเนาะปอกมาเลยแต่ว่าถ้าเราปอกมานั้นมันสิถือขี้ดอกขี้ดินเลย มันก็สิบ่งาม
ถ้าตรงปอกซื่อ
เอารถไถไปแก้เอาเนาะ ถ้าผู้ใดดุเฮ็ดหน่อไม้ทงนะ เขาเฮ็ดไปขายไปยังเขาก็บ่ได้ขายอยู่แล้วมันบ่ได้
เอาปอกที่ก็ได้ขายอยู่นะ
ไปเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดแพงเนาะ เฮ็ดกองละ10พอแต่อยู่ชะโนนกองละ20ได้เดี๋ยวนี้นะ
กอง10กองหายแล้ว
ต้องเฮ็ดแพงนะกองละ10พอ ก็ได้ขายอยู่ถ้าใครดุกันเนาะ เคยขายจะเคยหรอก เคยแต่ยังน้อย เคยไปขอ เอาไปขอไปเรียกไปแลกมา แลกประดงประเดก แลกประเดกบ้านอื่น บ้านดงกระล่องคำแคน บ้านอลัน เปลี่ยนประเดก เปลี่ยนประเดกเปลี่ยนเกลือแล้ว เอาตะกี้แล้ว ย่างได้ข่อย หาบหน่อไม้ หน่อไม้ไล่เด้ตะกี้
หน่อไม้เฮ็ดส้ม
นี่ซ้ำนี่บ่ได้ทุบ
เฮ็ดหน่อไม้อันส้มนะ หน่อไม้ไผ่ป่าแซ่บ มันหอม
ส้มใส่ไว้ต้มกบต้มหยังเนาะ แกง
เลือกเอาไหม ว่าจักจักจักค่ะ เสียน้ำเข้ามาแม่นอวดขาวจั๊วะ
คิดก่อน <laughs> คิดก่อน คิดก่อนเลย
ซื้อไปหาไปหานะ หายบ่เฮ็ดได้นี่คิดก่อน
คิดก่อน เฮ็ดกระปุกน้อยหนึ่งบ่
เอาตัวบ้องใหญ่ๆ นั่นเลย
กับน้ำเข้ามา ก็ต้องได้นึ่งข้าวตัว
เฮ็ดที่ตัวเคยเฮ็ดก็ได้ แต่น้ำเข้ามามันบ่ได้เละเลย
ขาวเนาะ
ขาวจั๊วะอยู่กันเฮ็ดงาน
มันก็ได้มาเขาตัวเนาะ
แต่ตื่นมื้อเช้ามาก็เจอเอาแต่ปุ๊บ เนี่ยนั่น
ใส่กระปุกแล้วเฮาก็ มื้ออื่นนี่ว่ามันสิบ่ลงไปหาไปนั่นบ่ ไปเวียงบ่เนาะ
ไม่ติ โอ้ย ตาเล็กพาเฮ็ดอ้าแล้วอื่นเนาะ ไปมันอีกแล้ว แต่มันมา ไปนำเขาอยู่
ไปหาไปเกาะเอาเนาะ ได้ ไปถุงก็ได้เอาไปกินเองนั่นแหละ
มากินเอง
อ่อนคักเลยพี่น้อง ไปหาไกล หาไกลมันเมื่อยเด้
เดี๋ยวนะ
ได้ลงไปนี่ก็ยังได้เลย ไม่ใช่อะ อันนั้นจะเป็นว่าลงไปหาได้กันนะ ย่านเขาสะ เสื้ออยู่ตลาดเอ้ย มีอะไร หาลงแต่เอาตองกันกลับมากันยังเป็นได้เฮ็ดเอง เฮ็ดแล้วบ่ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเบิดโอ้ยยกยกดู ยกไปยกช่วยกัน <laughs> ป้า พ่อแม่พี่น้อง เบิด ตักเลยเนาะ ป้าได้จ้ะ ได้โตกหนึ่ง โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องไอคลิปนี้เราก็สิขอโตไปแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อพยากน้ำใหม่มาเด้อเนาะ อยู่ประเทศลาวพี่เด้อ
มาเด้อ มาหาสะทองสะทองแกงกินสบายด
สบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุคนเนาะข่อยแกีงให้กินได้อยู่ได้แต่ข่อยบ่ไปหาเลยข่อยย่าน้ำมัน มีน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้มีน้ำเลย
ไปหาอยู่ดอก มาก็บอกล่วงหน้าแล้วสิไปหาดอก
มีน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จอยสิไปหาให้สะท้องแกงให้ก
นี่ ยอด พอิดีทุบอันนี้พอดีทุบอันนี้
น
อ๋อ สามสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมนกะมันอ่อนกันครับ
เห็ดกุ้ยช่วยอยู่เนาะเวลาเขาแกงนะใบมันนี่เด้อันนี้มันนะมันคุตามน้ำมันสด